ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม เจอกันในคลิปนี้นะครับผมแอดก็จะไปตัด ชุดสองตัวบนตรงไว้ให้นะครับเนาะ สำหรับเผื่อบางท่านอยากจะนำไปใช้นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ คำเตือนนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel แอดทำไว้นะครับเนาะก็เป็นสองตัวบนตรงยี่สิบห้าคู่ชุดนะครับผมและทีนี้ก็จะพาไปหา แต้ม สองตัวบนนะครับผมแล้วก็เลขเด่นบนเนาะ เลขเด่นบนในงวดที่ผ่านมาก็ยังเดินต่ออยู่นะครับก็ยังเดินดี เดินต่ออยู่ก็คือในชุดนี้นะครับ เด่นบน <coughs> เด่นบนงวดประจำวันที่สิบหกที่ผ่านมา แอดเอามาชนกันสาม สามสูตรเนาะหนึ่ง สอง สาม ผลวันออกที่หก สอง สามสูตรที่ชนกันนะครับผม ชนกันที่หนึ่ง สอง สามก็เข้าไปในเลขสองในหลักหน่วยเนาะ ก็เข้าในตัวเด่นเลยเพราะว่ามันก็ชนที่หนึ่ง สอง สามไม่ไม่ได้เอาเป็นตัวรองเนาะเอาเฉพาะที่ชนครบสามสูตรนะครับผมก็จะตามต่อในหนึ่ง สอง สามสูตรนี้นะครับผมแต่ละสูตรผลลัพธ์จากการคำนวณแอดเอามา อย่างละหกตัวนะครับผมที่แอดเอามาเยอะๆแบบนี้บางท่านก็จะเข้าใจเนาะบางท่านก็จะจำได้เพราะว่าแอดเอาเผื่อว่ามันดักหน้าดักหลังเนาะ แต่ถ้าเกิดเอาน้อยตัวเผื่อมันไปคนละทางจับคู่แล้วก็ไปคนละทางอีก แนวทางค่อนข้างจะเดินดีเนาะค่อนข้างจะมานะครับผมเวลาชนกันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ตามต่อชุดนี้เลยนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับผม เด่นสิบหน่วยบนนะครับผมเราหาแค่สิบกับหน่วยเนาะ หลักร้อยถ้ามาก็แล้วแต่เขาก็ผลผลพลอยได้ก็แล้วกัน ส่วนหลักร้อยก็ค่อยไปหาใหม่อีกทีนึงนะครับ อันนี้หาสิบหน่วยบนก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับวิธีทำนะครับใช้หลักแสนเนาะบวกสิบหน่วยล่างบวกสิบหน่วยคอสี่บวกหนึ่งคงที่นะครับผมก็จะได้เท่ากับหกบวกศูนย์ก็จะได้หก หกบวกแปด ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าเนาะศูนย์เราไม่นับห้าเราไล่ไปเลยนะครับผมห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะสูตรที่หนึ่งนะครับผมห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์สูตรที่สองใช้หลักแสนบวกสิบบน ได้เท่าไหร่ลบสาม หกบวกหกได้สิบสองเอาสองลบสามก็จะเท่ากับสิบสองลบสามเนาะก็จะเหลือเก้าเนาะ สิบสองลบออกสามก็เหลือเก้าเอาเก้ามาวางเก้าแล้วไล่ไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอันนี้หกตัวเหมือนกันนะครับสูตรที่สามใช้หลักแสนลบสอง คงที่ แสนคือหก หกลบสองเหลือสี่ สี่แล้วไล่ไปเลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับผม เอามาวางกันไว้ตรงนี้สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามชนกัน ห้า มีสองสูตรหก มีสองสูตร เจ็ดมีสองสูตรตัวนี้ไม่มีแปด มีสองสูตร เก้า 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 ไว้ตรงนี้ชนกันแล้วหนึ่งตัวคือเก้า ศูนย์ ศูนย์มีสองสูตร งวดนี้นะครับผมเด่นบนเด่นสิบหน่วยบนชนสามสูตรชนกันที่เก้าตัวเดียว จะมาไหม <laughs> เก้าตัวเดียวเสียวทั้งอำเภอนะครับผมเก้าตัวเดียวเป็นยังไง จะมาให้หรือเปล่านะครับผมถ้าจะเอาเป็นรองเนาะมันก็จะมีชนครบสองสูตรมันก็หลายตัวเลยก็มีห้า สองสูตรหกก็สองสูตรเจ็ดก็สองสูตรแปดก็สองสูตรศูนย์ก็สองสูตรกลายเป็นว่าห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เอาหมดเลยถ้าถ้าจะเอาเป็นรองเนาะเพราะฉะนั้นเอาชนที่สามสูตรนี่แหละตัวเดียวเก้านะครับ มาก็ไม่มา เออมามาก็มาไม่มาก็ว่ากันใหม่นะครับผมรอลุ้นกันเนาะ ได้เก้านะครับเด่นบนเนาะเด่นบน วันประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบอ่าสามสูตรชนกันได้เก้าตัวเดียว แล้วทีนี้อ่า แต้มรวมสองตัวบนนะครับผมชนแต้มดับนะสามสูตรนี้นะครับผมแอดเอามาชนกันไว้ตรงนี้สีแดงๆก็คือดับแต้มเนาะแอดคงไม่ได้ทำสูตรดับให้ดูเพราะว่ามันหลายหลายสูตรเนาะ แต่ทีนี้สามสูตรนี้เอามาจากไหนนี่แอดเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วนะครับวิธีทำตามนี้เลยนะครับผม สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองอยู่ด้วยกันนะนี่สังเกตว่าจะเห็นจุดข้างบนจุดข้างล่างเนาะ วิธีทำตามนี้เลยนะครับแอด mark ไว้ให้แล้วนะครับแอดดูตรงนี้มันตาลายนะทำทำมันเยอะๆนะครับผม <coughs> สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้ห้าเอาห้ามาวางห้าแล้วหก หกบวกสองได้แปด แปดแล้วไล่ไปเลยแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามได้แปดตัวนะครับผม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สองนะครับ ได้ห้า บวกห้าของที่เนาะ ได้ศูนย์นะครับผมได้ศูนย์เอาศูนย์มาวางแล้วบวกสอง สองแล้วไล่ไปสาม สี่ ห้า บวกสองได้เจ็ด เจ็ดแล้วแปด เก้าสูตรที่สองก็จะได้ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะในแต้มรวมสองตัวบนนะสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับผม อันนี้คงที่นะครับผมนะไอเดี๋ยวแอดจะ mark คงที่ไว้ให้ข้างบนอ่า สูตรหนึ่งไม่มีคงที่ ให้บวกนะบวกกับสูตรนี้สูตรที่สองมีคงที่ อ่าแล้วก็สูตรที่สามมีคงที่นะครับผมเนาะ อ่าสูตรที่สามนะครับคำนวณได้ห้าเอาห้ามาวางห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ก็จะได้แปดตัวเหมือนกันได้ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้มาชนกันนะครับผมก็คือตรงนี้สูตรที่หนึ่งที่สองที่สาม อันนี้เป็นสัญลักษณ์เขาเฉยๆนะครับผม สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามเอามาชนกันก็จะได้เท่ากับห้า ห้า ห้าตัวแรกนะครับผมเนาะวางไว้ตรงนี้ หก มีสองสูตรไม่เอาเนาะแปด แปด แปดนะครับ อีกตัวหนึ่ง เก้า เก้า เก้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อีกตัวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งมีสูตรเดียวเนาะ สอง สอง สองได้อีกตัวหนึ่ง สาม สาม สามมีสองสูตรก็จะเห็นได้ว่าชนครบ <coughs> ชนครบสามสูตรเนาะก็จะมี ห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ สองเนาะ ห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า ศูนย์ สองนะครับห้าตัวนะครับผมแล้วทีนี้ แอดก็เลยเอาสูตรดับที่เป็นเคยดับอยู่ในงวดที่ผ่านมานั่นแหละนะครับผม เอามาตัดนะครับผมแล้วทีนี้เจ็ดนี้มันติดดับสามสูตรนะครับที่เห็นเขียนว่าเจ็ด เจ็ด เจ็ดอย่างนี้นะครับ เจ็ดติดดับสามสูตร คาดว่าเท่านั้นนะครับผมเนาะถ้าใครชอบแต้มที่มันคิดว่าแอดที่ทำดำคำว่าดับเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมว่าที่ไปที่มามันก็ต่างกันเนาะ สี่ติดดับสองสูตรนะครับผมหนึ่งติดดับหนึ่งสูตร สามติดดับหนึ่งสูตรหกติดดับสองสูตรแปด เก้า ศูนย์ติดดับหนึ่งสูตร ก็จะเห็นได้ว่า หนึ่ง ในนี้ไม่มีหนึ่งเนาะ สองอยู่นี่สามอยู่นี่สี่อยู่นี่ห้าอยู่นี่หกอยู่นี่เจ็ด แปด อยู่นี่ด้วยอยู่นี่ด้วยเนาะเก้าอยู่นี่ด้วยศูนย์อยู่นี่ด้วยนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าแปด เก้า ศูนย์นี้ ติดดับนะแต่มันติดดับสูตรเดียว ก็แอดจะให้เป็นรองนะครับผมให้ให้เป็นตัวรองก็แล้วกันเนาะ สีส้มๆนี้คือแต้มรองนะครับแปด เก้า ศูนย์นะ แปด เก้า ศูนย์นี่คือแต้มรองนะครับ <coughs> ส่วน ห้ากับสอง ไม่ได้ติดดับนะครับผม ให้เป็นแต้มเด่น เขียนไว้แบบนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าถ้ามาจะมาที่ตัวรองหรือจะมาที่ตัวเด่นหรือจะมาหรือเปล่าหรือจะมาที่ตัวไหนนะครับผมเนาะอันนี้แดงๆนี้นะครับปากกาสีแดงนี้คือดับดับแต้มนะ นี่ แต้มรวมสองตัวบนชนแต้มดับอันนี้แต้มดับนะครับผมนะอันนี้แต้มเด่นแต่ทีนี้แต้มเด่นชนกันแล้วได้ห้าตัวเอามาชนกันทีนี้อยู่ในนี้มันก็เลยติดดับแต่ให้เป็นตัวรองเนาะแปด เก้า ศูนย์เป็นตัวรองห้ากับสอง เป็น แต้มเด่นนะครับผม เด่นบนได้เก้าเนาะเด่นบนได้เก้า อ่าเด่นบนชนสามสูตรได้เก้า แต้มห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้ากับสองเป็นแต้มเด่น เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผมเนาะ <coughs> แต้มนะครับห้ากับสองคือแต้มเด่นเนาะห้ากับสองคือแต้มเด่น ไฮไลท์ไว้ ส่วนแปดเก้าศูนย์ไม่ต้องไฮไลท์เนาะเป็นแต้มรองนะครับผม เอามาชนกับที่มีแต้มเนาะตรงนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมที่แอดได้ mark ไว้ให้ก่อนหน้านี้เนาะ หกคู่ชุดนี้ก็คือสิบ สิบหน่วยที่เด่นเนาะสิบหน่วยที่เด่นมันก็เลยได้หกคู่ชุดแต่ทีนี้ก็จะเอามาชนทั้งแต้มเด่น และแต้มรองแล้วก็คู่ชุดเด่นและคู่ชุดรองจะมีคู่ชุดไหนชนที่แต้มบ้างนะครับผมเนาะ หนึ่งห้าหกแต้มไม่มีหนึ่งหนึ่งสองแต้มมีแต้มเด่นเนาะก็ mark ไว้แล้วนะครับ mark ไว้ หนึ่งสองสามแต้มไม่มีหนึ่งหกเจ็ดแต้มไม่มีหนึ่งเก้าศูนย์แต้มมีแต้มรองนะครับผมสี่ห้าเก้าแต้มแต้มรองสี่หนึ่งห้าแต้มแต้มเด่นสี่สองหกแต้มไม่มีสี่หกศูนย์แต้มแต้มรองนะครับ สี่เก้าสามแต้มไม่มีห้าเก้า สี่แต้มไม่มีเก้าหนึ่งเอ่อเก้าห้าสี่แต้มไม่มีเก้าหนึ่ง ศูนย์แต้มมีนะครับ เก้าสองหนึ่งแต้มไม่มีเก้าหกห้าแต้มมีแต้มเด่นเก้าเก้าแปดแต้มมีนะครับนี่เนาะ เจ็ดห้า เจ็ดห้าสองแต้มมีแต้มเด่น เจ็ดหนึ่งแปดแต้มแต้มรอง อ่าเจ็ดสองเก้าแต้มแต้มรองเจ็ดหกสามแต้มไม่มีเจ็ดเก้าหกแต้มไม่มี แปดห้าสามแต้มไม่มีแปดหนึ่งเก้าแต้มมีแปดสองศูนย์แต้ม แต้มรองแปดหกสี่แต้มไม่มี แปดเก้าเจ็ดแต้มไม่มีนะครับผมแล้วทีนี้ อันที่ชนแต้มเด่นเนาะ ไฮไลท์ไว้นะครับผม สี่หนึ่งห้าแต้มนะครับผมนะ อันนี้เก้าแต้มแต้มรองนี่ศูนย์แต้มแต้มรอง ศูนย์แต้มแต้มรอง เก้าหกห้าแต้มคู่ชุดรองแต่ติดแต้มเด่นนะครับผมนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าชอบนะครับผมเนาะซื้อเดอ <laughs> จัดหาได้เลยนะครับผมเผื่อใช่เนาะ เก้าเก้านี้แปดแต้มเนาะแต้มรอง อ่าเจ็ด ห้าสองแต้มอยู่ในคู่ชุดรองแต่แต้มเด่นนะครับผมนะ เจ็ดห้า เจ็ดห้า แต้มเด่นแล้วทีนี้เจ็ดหนึ่งแปดแต้มแต้มรองเจ็ดสองแต้ม อ่าเจ็ดสองแต้มรอง แปดหนึ่งเก้าแต้มแต้มรองแปด แปดหนึ่งเก้าแต้มแต้มรองแปดสองศูนย์แต้มแต้มรองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าที่มันชนกับแต้มเด่นก็จะมี หนึ่ง สอง สามคู่ชุดเท่านั้นเนาะห้าแต้ม สองแต้ม ห้าแต้มนะครับผม ตรงนั้นจะเป็นแต้มรองแต่ทีนี้แอดจะแยกออกมาไว้ให้นะครับผมเนาะ ทั้งหมดที่ชนแต้มเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คู่ชุดที่ชนกับแต้มนะครับผม แยกออกมาไว้ได้ดังนี้นะครับผมนะ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่สองแต้มเนาะนี่เนาะ หนึ่งเก้าสี่หกเก้าหกเก้าเก้าเจ็ดห้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองนะครับผม เจ็ดสองนี่อยู่คู่ชุดรอง เออเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้านี้อยู่ในคู่ชุดรองแต่เข้าแต้มสองแต้มเด่น แล้วก็จะมาร์กไว้ให้นะครับผมเนาะ ตรงนี้เป็นอยู่ใน คู่ชุดเด่นนะครับผมนะ ที่แยกมาจากตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ที่ตรงกับแต้มเด่นก็จะมี หนึ่งหนึ่งนะครับผมนะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองแต้ม เอ่อหนึ่งหนึ่งสองแต้ม แล้วก็สี่หนึ่งเนาะห้าแต้ม แต่เนาะแต่อย่างนี้ก่อน เมื่อกี้แอดได้พาไปหา เด่นบนเนาะเด่นบนมันได้เก้า ถ้าเราเอาเก้าไปตัดก่อนล่ะนะครับผมเนาะเมื่อกี้ชนแต้มไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เอาเอาเก้าเนี่ยที่เป็นเด่นบนนี้ไปตัดไปชน ในนี้นะครับที่ติดเก้าเนาะ ก็จะมี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าที่แอดขีดเส้นใต้ไว้นี้นะครับแล้วก็เก้าหก นะ แล้วก็เก้าเก้า นะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดจะให้ตรงกับแต้มเด่น มันก็จะมีแค่ เก้าหก ที่อยู่ในคู่ชุดรองแต่ตรงกับแต้มเด่น ห้าแต้ม นะครับผม เจ็ดสองก็แต้มเด่นอยู่แต่มัน อยู่ในคู่ชุด รองเนาะ อันนี้อยู่ในคู่ชุดเด่นแต่เป็นแต้มรองแต้มศูนย์ แค่นี้นะครับเก้าหกชุดเดียว นะครับเก้าหกชุดเดียวที่มันตรงกับ แต้มเด่นเนาะ แต่ทีนี้นะครับผม ถ้าเกิดเรา จะเอาในส่วนของ ที่ว่า หลักสิบ หลักหน่วยเด่นนี่เนาะ แล้วก็ตรงแต้มถ้าเราไม่คิดอะไรมากว่าแต้มเด่นหรือแต้มรองเนาะมันก็สามารถมาได้ทั้งนั้น อ่า มันก็จะมี สี่หนึ่งนะครับผมนะ ห้าแต้ม หนึ่งหนึ่ง สองแต้ม อ่า ที่มันอยู่ในที่มันอยู่ในไอ้นี่นะสิบหน่วยเด่นนะครับผมนะ แล้วก็เก้าหนึ่ง ตรงเลขเด่นแต่ตรงแต้มรอง นะครับ สี่ห้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับผม เก้าเก้า นี้แปดแต้มแต้มรองเจ็ดสองเดี๋ยวเอาที่ ตรงกับแต้มเด่นไว้ก่อนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าจะมองไปเลยนะครับผมเนาะ ก็ให้มองตรงนี้ไปเลย เก้าหก ชุดเดียว นะครับผมนะ ถ้าตรงแต้มด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่า ตรงกับแต้มเด่น มันไม่มี ไม่มีเก้าเนาะที่ตรงกับแต้มเด่นเอ่อ ไม่มีไม่มีเก้าที่ตรงกับแต้มเด่น มันมีคู่ชุดเด่นแต่ตรงกับแต้มรอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเนาะ ถ้าชอบ ในเลขเก้านะครับที่ชนเนาะมันก็จะมีที่เขียนขีดไว้ให้นี้ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหก เก้าเก้านะครับผม ส่วนที่เหลือนะครับสี่ห้าเนาะ ที่ไม่ได้ขีดเส้นใต้สี่ห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่ง แปดสองนะครับผมเนาะ ก็พิจารณาดูก็แล้วกันทั้งหมดนี้คือคู่ชุดตรงนะครับสองตัวบนตรงงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบนะครับหกเจ็ดที่ตัดมาจากตรงนี้นะครับผมนี่คือชุดเต็ม นะครับผมเนาะบางท่านก็อาจจะแคปหน้าจอไปแล้วบางครั้งก็อาจจะเอาไว้เปรียบเทียบเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าตัดมาแล้วจะถูกใจหรือเปล่านะครับอาจจะตัดตัวที่ท่านชอบออกก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งตัวชอบหรือไม่ชอบที่อยู่ในนี้ จะตรงกับรางวัลไหมก็รอลุ้นกันนะครับผมเนาะ ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าเด่นสุดก็จะเป็นตรงนี้ เนาะ เก้าหก คู่ชุดรองแต่เข้าแต้มเด่นนะครับแต้มห้านะครับผมเนาะ แต่ถ้าเกิดตรงกับเก้าก็มีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ แค่นั้นนะครับผมนอกเหนือจากนั้น แต้มตรงนี้นะครับผมเนาะ เอาไว้ท่านพิจารณาดูก็แล้วกันว่าชอบคู่ชุดไหนแอดจะขยายออก นี่นะครับนะสองตัวบนตรง นี่ เอาไว้เปรียบเทียบนะครับผมนะ นี่คือสองตัวบนตรงว่าประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบ อันนี้ที่คู่ชุดเต็ม อันนี้ตัดออกมาแล้ว แต้มตามนี้นะครับผมถ้าชอบแต้มนะถ้าไม่ชอบแต้มหรือชอบคู่ชุดไหนชุดใดในนี้ก็พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ